สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านเลยนะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กับคอม PC คอมตั้งโต๊ะนะครับ ตรงนี้แนะนำนิดนึงนะครับสำหรับเพื่อนสมาชิกที่แบบเป็น user แล้วก็อยากจะทำความสะอาดเครื่องเองนะครับ หรืออยากจะ แกะตัว CPU ออกมาทำความสะอาดพวกนี้นะครับ ให้ควรระวังนะครับผมเพราะว่าถ้าเราไม่ชำนาญก็ยกให้ช่างเขาจัดการนะครับ ยกตัวอย่างเครื่องนี้นะครับ ลูกค้าถอด ตัว sink ระบายความร้อน CPU ออกมานะครับ ตัวขาล็อกมันหัก ลูกค้าบอกว่าตัว CPU มันเลอะนะครับ ลูกค้าแจ้งมาว่า CPU มันเลอะนะครับ เอาทิชชู่เช็ดเนี่ยสะอาดเลยครับนี่ ตรงนี้มันเป็นซิลิโคนระบายความร้อนนะครับ มันไม่ได้สกปรกนะครับ ผม ตรงนี้นะ แล้วอีกอย่างเห็นไหมครับ มันหัก นี่ผมก็ไม่รู้ว่าลูกค้าแกะยังไงให้มันหักนะครับ เนี่ย ถ้าไม่ชำนาญนะครับผมแนะนำให้ยกให้ช่างนะครับ เป็นคนจัดการให้เนาะ เพราะว่าไม่งั้นมันก็จะมีปัญหานะครับ เหมือนเคสนี้นะครับ ผมที่ลูกค้าแกะเองแล้วมันมีปัญหาแตกหักนะครับ ตอนนี้เราก็ต้องเปลี่ยนขาใหม่นะครับ ผมให้ลูกค้านะ นี่ฮะมันหักนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นซิลิโคนนะครับ ระบายความร้อนนะครับ ลูกค้าไปเช็ดมันออกนะครับ ผม มองว่ามันสกปรกนะครับ ที่ตัวนี้มันเป็นตัวระบายความร้อนของ CPU นะครับ มันไม่ใช่สกปรกเนาะ เพราะว่าถ้าลูกค้าไปเช็ดออกเองหรือทำเองนะครับ มันไม่มีอุปกรณ์หรือไม่มีอะไรคอมเปิดขึ้นมาอาการเครื่องมันจะร้อนแล้วดับนะครับ จะมีปัญหาได้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นซิงค์นะครับ ระบายความร้อนของ CPU นะครับ คือถ้าไม่จำเป็นก็อย่างที่ผมบอกครับ ถ้าไม่จำเป็นก็ยกให้ช่างเขาจัดการให้นะครับ คือเราไม่ต้องไปทำเองนะครับผม นี่นะครับ แน่นแล้วนะครับ เนี่ยถ้าเราแกะเองนะครับ มันไม่มีตัวซิลิโคนระบายความร้อนมันก็ทำให้เครื่องคอมเรามีปัญหานะครับผม อย่างที่ผมบอกนะครับ เพื่อนๆสมาชิกเนี่ยถ้าเป็น user ที่ใช้งานเองนะครับ ผมแนะนำให้ส่งให้พี่ๆช่างนะครับ หรือร้านซ่อมใกล้บ้านให้เขาจัดการให้นะครับ ถ้าทำเองมันต้องมีอุปกรณ์ที่พร้อมนะครับผม เดี๋ยวผมจะลองเปิดเครื่องดูนะครับ นี่นะครับ เปิดเครื่องขึ้นมาเครื่องก็ติดปกตินะครับผม อาการเดิมของลูกค้าก็คือพอไปแกะถอดออกมานะครับ มันใส่ตัวพัดลมไม่ได้นะครับ เพราะมันหักนะครับ แล้วก็ตัว ซิลิโคนระบายความร้อนลูกค้าไปเช็ดออกนะครับทำให้ใช้งานไม่ได้นะครับผม อันนี้ก็ใช้งานได้ปกตินะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับผมก็อย่างที่บอกในหลายๆครั้งนะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่ชำนาญนะครับ ก็ยกให้พี่ๆช่างเขาดูแลให้นะครับ ผมอย่าไปทำเองเนาะถ้าทำเองก็ต้องมีอุปกรณ์ที่พร้อมนะครับ ผมเพื่อที่จะไม่ให้เครื่องมันมีปัญหานะครับ